สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ลุงพลโด่งดังขนาดนี้มีใครเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือยัง ตัวจริงคือใคร จากเหตุการณ์ที่เมื่อวานขึ้นคอนเสิร์ตที่ทุกคนลุ้นกันล่ะค่ะ ทุกคนรอฟังรอชมรอติดตามล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จากเมื่อวานมีการขึ้นคอนเสิร์ตปะทะกับซุปเปอร์สตาร์คนดัง นักร้องคนดัง หมอลำคนดัง จินตหราอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ทุกคนก็ได้ดูได้เห็น ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ทั่วโลกนะคะพี่น้องเนาะ ก็มีการถ่ายทอดสด มีการนู่นการนี่ เราก็ติดตาม สำหรับคนที่ติดตาม คนที่สนใจ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่จินตหราเคยพูด เพราะว่าเขาก็มีทุกปีล่ะค่ะ รำบวงสรวง มีการมินิคอนเสิร์ต มีการมีนู่นมีนี่ก็มีปกติล่ะค่ะ แต่เมื่อวานเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากมายเป็นพิเศษ คนหลายหมื่นร่วมแสดงความยินดี ร่วมคอยดูคอยชมล่ะค่ะพี่น้องขา นั่นก็เท่ากับว่าเป็นการที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ผู้คนให้ความสนใจโด่งดังจริงๆล่ะค่ะ หนึ่งในนั้นคนที่โด่งดังที่เรามาพูดถึงวันนี้ก็คือลุงพลนี่แหละค่ะพี่น้องขา อย่างที่บอกการที่โด่งที่ดัง ไม่ว่าจะโด่งดังในด้านไหนก็ช่างก็ตามค่ะพี่น้องขา เรื่องคดีเราก็พักไว้ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่าทำจริงทำปลอมอะไรยังไงเราไม่รู้ แต่มันโด่งดังขึ้นมาแล้ว ดึงไม่หยุดฉุดไม่อยู่กรณีลุงพลค่ะ แล้วคราวนี้สิ่งที่หลายคนค่ะพี่น้องขา สิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นห่วง คิดว่าอยากรู้ คิดว่าด้วยความหวังดี ก็คิดได้ค่ะพี่น้องขา ในกรณีที่ความโด่งดังมันก็มาที่มาของเงินทองรายได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือประชาชนให้ความสนใจ ประชาชนเทใจให้ใจลุงพลขนาดนี้แล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาจะตามมาล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอก ลุงพลป้าแตนเองก็เป็นคนบ้านๆธรรมดา อยู่ๆโด่งดังขึ้นมา โอเค ในสิ่งที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง เราก็รู้ๆกัน แต่คราวนี้คือมันยังไม่พิสูจน์ออกมาว่าผิดหรือถูกเราไม่รู้ แต่สิ่งที่โด่งดังนี่คือโด่งดัง เราพูดถึงโด่งดังในด้านดีค่ะพี่น้องคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อวานก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีประสบความสำเร็จ มีประชาชนให้ความสนใจ ถือว่าประสบความสำเร็จล่ะค่ะ เพราะว่าลุงพลขึ้นเวทีอยู่ที่ไหน แห่ตามถ่ายลงถ่ายรูปกันเต็ม แล้วก็มาดามหน่อยซึ่งได้ดูทุกช่องที่ยูทูบเบอร์ลง ไม่ว่าจะทีวีช่องใหญ่ลง เราก็ติดตามแล้วก็ดู แล้วก็มีการตัดคลิปบางส่วนลงมาให้พี่น้องดูเมื่อวานแล้วค่ะพี่น้องคะ ก็ได้รับความสนใจในยูทูบของมาดามหน่อยเหมือนกัน คราวนี้ค่ะพี่น้องคะ ทุกคนที่เป็นห่วงเนี่ยก็คงจะห่วง พอดัง พอโด่ง พอดังแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของเรื่องงาน เรื่องรายได้ เรื่องการแสดง เรื่องนู่นเรื่องนี่ที่มาของรายได้ ทุกคนก็สงสัยแหละค่ะพี่น้องขา ทุกคนก็สงสัยกรณีว่าเหตุการณ์นี้มันต้องมีผู้จัดการค่ะพี่น้องคะ ผู้จัดการส่วนตัวอย่างที่เขารู้กันนี่แหละ ผู้จัดการนี่ก็หมายถึงว่าอาจจะดูคิวงาน จะรับงานจะทำนู่นทำนี่จะไม่ว่าจะมีรายได้อะไร มันก็ต้องมีการเสียภาษีมีการกฎหมายเข้ามาทำให้มันถูกต้องล่ะค่ะนี่คือสิ่งที่ทุกคนก็คือยังคิดว่าเป็นห่วงอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องก็เลยอยากรู้ว่าตกลงมีผู้จัดการหรือยังเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณอุ๊บวิริยะมาคุณอุ๊บก็แสดงความจำนงบอกว่าอยากจะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอยากมาคุยเรื่องงานเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ไปออกรายการหลายรายการแต่ก่อนหน้านั้นก็จะมี plan งานว่าโอเคตามนี้ตามนี้ตามนี้ซึ่งลุงพลเองป้าแตนเองก็คงไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะคือรับงานแบบนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญมันต้องมีผู้มีประสบการณ์แหละค่ะพี่น้องขาแต่ทุกคนก็สงสัยแล้วว่ามีหรือยังมีผู้จัดการส่วนตัวหรือยังกรณีลุงพลเพราะต่อจากนี้ไปพ่อ feedback กลับมาตั้งแต่เมื่อวานที่มีการขึ้นคอนเสิร์ตกับจินตลา ประชาชนให้ความสนใจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคราวนี้การที่ต่อมาก็คืองานล่ะค่ะงานนี่ก็หมายถึงว่างานอีเวนต์งานโชว์ตัวงานนู่นงานนี่ยิ่งคุณอุ๊บวิริยะมาก็บอกว่าจะให้แสดงหนังหรือไม่ก็ให้เป็น MV เป็นร้องเพลงเป็นเดินแบบเป็นนู่นเป็นนี่นั่นก็คือเป็นที่มาของรายได้การมีที่มาของรายได้มันก็จะเกิดปัญหาถ้าไม่มีผู้จัดการส่วนตัวตามความเป็นจริงแล้วลุงพลกับป้าแตนเองก็คือตาสีตาสานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตาสีตาสาพอโดนสงสัยขึ้นมากลับกลายเป็น feedback กลับมาว่าทุกคนให้ความสนใจให้ความสงสารแล้วก็ให้ความเขาเรียกว่าอะไร ช่วยเหลือค่ะพี่น้องค่ะสงสารนี่สงสารในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทุกคนมองเห็นว่าอาจจะไม่น่าจะเป็นคนก่อเหตุได้ด้านนี้หรือไม่สงสารในความที่ความเป็นอยู่ว่า ลำบากยากจนประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องอ่ะมันก็คือแยกออกได้เป็นสองอย่างสามอย่างแต่คราวนี้ก็คือมาดามหน่อยจะมาขยายในกรณีที่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วความโด่งดังมันต้องมีต้องไปนู่นไปนี่ต้องมีการออกงานต้อง สังคมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วใครเป็นผู้จัดการอันนี้ก็คือได้ยินจากปากลุงพลเมื่อวานค่ะพี่น้องมีช่องหนึ่งสัมภาษณ์มีช่องหนึ่งสัมภาษณ์ว่า คุณอุ๊บวิริยะที่จะมานี่จะมาขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวจะขอเป็นผู้ทีมงานให้ฟรีฟรีค่ะพี่น้องค่ะคุณอุ๊บเขาก็แสดงความเจตจำนงที่ดีแหละค่ะพี่น้องแต่คราวนี้ก็คือลุงพลตอบแล้วค่ะลุงพลเขาก็ตอบว่า ผมมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องใครคือผู้จัดการส่วนตัวทุกคนก็อยากรู้ค่ะน้องไอซ์ค่ะพี่น้องค่ะน้องไอซ์คนที่เป็นนักข่าวช่องอมรินทร์ช่องอมรินทร์ทีวีนี่แหละค่ะน้องไอซ์ที่หนุ่มหล่อที่ไปว่าอยู่ไหนอยู่ไหนตั้งแต่ต้นก็คือน้องไอซ์จะเหมือนกับว่าอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะ ลุงพลมีใครมีข่าวใครมีนู่นมีนี่กับลุงพลใครจะเสนอข่าวใครจะถ่าย MV ใครจะถ่ายยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้ก็จะเห็นน้องไอซ์ตลอดแล้วก็ถือว่าเป็นขวัญใจ ชาวเน็ตไปแล้วนะคะพี่น้องเนาะนั่นก็คือน้องไอซ์น้องไอซ์สารวัตรนี่แหละค่ะพี่น้องคะที่สำคัญก็คือตอนนี้ลุงพลยืนยันออกมาแล้วว่า คนที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวก็คือให้น้องไอซ์แต่ก็สังเกตค่ะพี่น้องค่ะนานแล้วล่ะมาดามหน่อยก็สังเกต เวลาได้เงินได้ทองแม้กระทั่งขึ้นเวทีเมื่อวานขึ้นเวทีเมื่อวานมีประชาชนยื่นเงินยื่นทองยื่นพวงมาลัยอะไรยังไงให้ แล้วลุงพลเองก็คือยื่นให้น้องไอซ์นี่คือเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ <coughs> ความโด่งดังมันก็ต้องมีมาเสือสิงห์กระทิงแรดอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราเป็นตาสีตาสา บางทีเราก็ไม่รู้กฎหมาย บางทีเราก็ไม่รู้นู่นรู้นี่ว่าต้องทำอะไรยังไง ต้องมีการรับงานออกอีเวนต์ต้องไปยังไง ต้องมีคนเคลียร์คิวงาน ต้องมีคนรับงานอะไรยังไง สรุปว่าก็คือน้องไอซ์สารวัตรที่เป็นนักข่าวหนุ่มไฟแรงของช่องอมรินทร์ทีวีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะลุงพลก็เลยแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งก็จะไปไหนมาไหนทำอะไรก็ตามแม้กระทั่งวันก่อนจินตราให้เงิน100,000น้องไอซ์นี่แหละค่ะก็พาไปธนาคารไปจัดการกับเรื่องเงินพาไปฝากธนาคารนู่นนี่ นี่คือเป็นสิ่งที่ดีที่หลายคนเป็นห่วงที่หลายคนคิดว่า เอ๊ะตกลงเป็นใคร เอ๊ะมีหรือยังเอ๊ะวันก่อนพี่อุ๊บวิริยะที่จะบอกว่าที่จะก่อนที่จะมา ที่กกอกนี่ก็บอกว่าจะขอมาพูดคุยเรื่อง ที่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวจัดคิวงานให้ฟรีค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นสิ่งที่ ประสงค์ดีเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรเป็นคนที่ ปรารถนาดีแล้วกันค่ะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้ก็คือเผอิญไม่แน่ใจว่าเขาแต่งตั้งกันตอนไหนลุงพลพูดเมื่อวานบอกว่าโอเค พูด2 วันก่อนแล้วล่ะค่ะพี่น้องว่าโอเคก็คือ ผู้จัดการส่วนตัวผมมีแล้วก็คือน้องไอซ์แต่งตั้งน้องไอซ์เป็นผู้จัดการส่วนตัวนั่นคือได้ยินได้ฟังแล้วก็ภาคภูมิใจแทนก็ดีแทนก็คือเราก็ทำให้มันเป็นระบบระเบียบไป เพราะว่าความดังแค่นี้ ความดังประมาณนี้มันก็ดังขนาดนี้แล้ว แน่นอนต่อไปมันก็ต้องดังถ้าลุงพลควบคุมสถานการณ์ หมายถึงว่าการเป็นอยู่ความเป็นอยู่การนู่นการนี่การพูดการจาการออกสื่อกริยามารยาทของตัวเอง character ของตัวเองเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนเป็นชาวไร่ชาวนาที่ไม่มีใครสนใจ แต่คราวนี้ก็คือเป็นคนของสังคม สังคมเขาจ้อง สังคมเขามองคนที่ เทใจคนที่ให้กำลังใจเขาก็มองเห็นในสิ่งที่ดีๆ character ที่ดีๆนี่แหละค่ะพี่น้องนอกจากนั้นก็คือสิ่งที่เขาให้นู่นให้นี่มา เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นคนลำบากยากจน แต่คราวนี้คือ เป็นห่วงก็อย่าลืมตัว อย่ามีปัญหา อย่าทำให้ครอบครัวมีปัญหา อย่าหลงระเริง เขาเรียกอะไร ดังได้ก็ดับได้อย่างที่ว่า นี่คือเป็นสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้คือโอเค เรามีการได้ยินได้ฟังจากปากลุงพลเองแล้วว่ามี ผู้จัดการส่วนตัว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เห็นดีด้วย ยินดีด้วย ดีใจด้วยค่ะพี่น้องคะงานมันก็จะเป็นระบบระเบียบ อย่าลืมว่าขณะนี้เรายังดังระเบิดขนาดนี้ ถ้าลุงพลประคองชีวิตหรือว่าทำอะไรให้มันเป็นปกติไปทำแบบธรรมดาที่เป็นตัวตนของตัวเอง character ที่ชาวบ้านเขาเห็นตั้งแต่2เดือนแรกถึง3เดือนกว่านี่เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้น แล้วก็อย่าทิ้งครอบทิ้งครัวอย่ามีปัญหาอย่าหลงระเริงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะทำอะไรก็ตามให้มันเป็นปกติไป นี่สิ่งที่คุณจะเป็น ประชาชนให้ความสนใจประชาชนให้ใจประชาชนรักและเมตตาเนี่ยมันก็จะเป็นไปตลอดล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ความโด่งดังเนี่ยถ้าคุณประคองตรงนี้ไว้มันก็จะไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้ เหมือนกับว่าความโด่งดังนี่ก็สามารถที่จะมีรายได้มีอยู่มีกินไปได้ยาวนานล่ะค่ะพยายามที่ประคองตัวเองอย่าให้เกิดปัญหา อย่าให้ไปพูดจาอย่าให้เกิดปัญหานู่นนี่ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองไม่ว่าอะไรก็ตาม ก็อย่างที่บอกในวงการไม่ว่าจะวงการไหนก็ตามพอโด่งดังขึ้นมาแล้วมันก็จะมีเสือสิงห์กระทิงแรดพงคนหวังดีไม่หวังดีขนาดลุงพลเปิด YouTube เป็นยูทูบเบอร์เปิดช่อง YouTube ยังมีคนก๊อปปี้เลย ยังมีคนเอาชื่อเดียวนามสกุลเดียวแบบเดียว เช่น ชื่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ก็ยังมีคนก๊อปปี้ว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นี่แหละค่ะพี่น้องคะถ้าคนไม่ติดตามจริงๆ ก็จะไม่รู้ว่ามีการปลอมใช้ชื่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็ใช้รูปในโปรไฟล์เหมือนกันเลยนี่ขนาดแค่ดังแค่นี้นะ แล้วต่อไปล่ะคะพี่น้องคะถ้าเราไม่ระมัดระวังก็จะมีการเพจปลอมเฟซบุ๊กปลอม หรือนู่นนี่ปลอมขึ้นมาอะไรยังไง มันก็จะกลายเป็นเกิดปัญหากันเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณมีคนช่วย มีคนดูแล มีคนนู่นคนนี่ให้ มันก็จะเป็นการที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ อันนี้มาดามหมายเห็นแล้วก็ชื่นชมดีใจด้วย อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังค่ะพี่น้องคะเป็นสิ่งที่ดีก็คือลุงพลมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็คือน้องไอซ์สารวัตรนักข่าวหนุ่มรูปหล่อของช่องอมรินทร์นี่แหละค่ะพี่น้องอมรินทร์ทีวีนี่แหละค่ะโอเค อันนี้มาเล่าสู่พี่น้องฟังอันนี้คือได้ยินจากปากลุงพลแล้วก็เป็นสิ่งที่ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นห่วงเป็นกังวล แล้วก็ว่าจะไปในทิศทางไหนโด่งดังขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องมีการโด่งดังก็ต้องควบคู่กัน จอเรื่องดับก็อย่างว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโอเค เอามาเล่าให้พี่น้องฟัง แล้วก็ ยินดียินดีค่ะน้องยินดีกับน้องไอซ์ยินดีมาก ๆ ในกรณีที่มาทำตรงนี้ แล้วก็ พยายามให้มัน safety ให้มันเยอะๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหา สังเกตดูเวลาไปออกนู่นออกนี่ น้องไอซ์ก็จะเป็นคนกระแส ป้าแตนกระแสลุงพลช่วยลุงพลช่วยนู่นช่วยนี่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องคะซึ่งเราเห็นแล้วก่อนหน้านั้นเราไม่รู้เพราะลุงพลไม่มีใครบอกมีใครถามมีแต่เราคาใจว่ามีคนเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือยังแต่คราวนี้ลุงพลมาเปิดเผยว่าเป็นน้องไอซ์ที่ มาเป็นผู้จัดการส่วนตัว เราก็สามารถที่จะกลับไปดูย้อนหลัง เออมิน่าล่ะนู่นนี่ทำนู่นทำนี่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดี แล้วแถมลุงพลก็ยังหยอกว่าลูกชายคนโตผม นี่เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะ รักษาตรงนี้ไว้ค่ะ รักษาตรงนี้ไว้ให้ครองใจประชาชนต่อไป โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ